กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ ห้าสิบสาม ครับ สวยๆมาใหม่ๆโดนใจยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับเนื้อนุ่มๆแน่นๆฉ่ำๆมันๆเลยครับ สวยครบสูตรครับ สวยงามเก่าเก่าฉ่ำๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่สามครับเป็นรูปหล่อพระพุทธโสธรครับ ปีพศสองสี่เก้าหกครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับรายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญเจ้าพ่อพระยาแลครับ เหรียญเก่าครับ หลังยันห้าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับรายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อดินมันมันรักมันมันเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระซุ้มกอครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่เก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานครับ เนื้อพระบูชากุเก่าครับ วัดหลวงจังหวัดพิจิตรครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับเสียนบาทครับ องค์พระล่ำๆเลยครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ ถูกใจได้เลยครับสามร้อยบาทครับ รายการที่สิบครับเป็นพระพุทธชินราชเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระ พระพุทธหล่อโบราณครับ พระพุทธหล่อโบราณเก่าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับโคดยันนะครับ อ่านแทบไม่ออกเลยครับ น่าจะเป็นสายเหนือครับ มาดูรายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณปางไสยญาติครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ พระนอนปางไสยญาติครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระลือลำพูนครับเนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นแตกลายงาเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระนางพญาครับหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์หกชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับเลี่ยมกรอบ กันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เก่าไม่ทราบปีครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ เหลี่ยมสามห่วงครับหายห่วงครับ พร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับสวยๆคมๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังกระดานครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำพุนพุนเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับ แก่งแก่ง แน่นแน่นเลยครับ สามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับสามร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระขุนแผนนั่งกุมารทองเนื้อดินครับ หลวงพ่อเต๋ครับ เลี่ยมกรอบครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ มหาโชคมหาลาภมหานิยมครับ คงกับพันชาตรีมหาอุดครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อได้ใจเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับสดๆร้อนๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองครับจังหวัดภูเก็ตครับ ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดครับ เหรียญบางๆคมๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อไปครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระล่วงครับเนื้อชินตะกั่วครับ พระล่วงนั่งหลังลิ่มครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับออกชินเงินเลยครับเป็นพระกู่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่หกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักปิดทองครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักครับ เก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ สวยสวยคมคมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยงามงามยามเช้าเช้าครับ ถูกใจได้เลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ